สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับบอนสี ห้าสิบหกสิบบาท <laughs> ตามคอนเซปต์ ตามคอนเซปต์นะครับ เมื่อวานก็ปล่อยบอนสี สีเลิกงามไปนะครับ ก็โอ้โหมีคนทักมาแชทแทบระเบิด <laughs> ก็มันมีน้อยนะครับเนาะผมบอกแล้วว่ามันมีน้อย รีบๆกันหน่อยนะครับ บางคนก็อาจจะเห็นคลิปช้าเกินไปนะครับ ผมจะบอกให้ว่าถ้าอยากให้เห็นคลิปเบิดชัยก่อนนะครับ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เอ๊ะผมจะบอกยังไงดีเนี่ย เดี๋ยวผมจะหาวิธีให้นะครับสำหรับการกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ บางท่านก็ไม่รู้นะครับว่ากดยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหาวิธีมาอธิบายมาบอกให้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็เบิดชัยนะครับ ก็จะมาแบ่งปันบอนสีนะครับ มีนิดหน่อยนะครับเนาะมีแค่ไม่กี่ต้นนะครับ ประมาณนี้แหละนะครับหนึ่งถาด ขายวันละถาดสองถาด <laughs> ขายทีละน้อยๆนะครับเนาะไม่ต้องรวย แต่ขายเอาสังคมนะครับ <laughs> อ่ะมาวันนี้แบ่งปันให้นะครับ กับบอนสี ห้าสิบหกสิบบาทนะครับ อ่าขอแจ้งค่าส่งก่อนนะครับ ค่าส่งแบบเหมาๆนะครับ อยู่ที่ อ่าหกสิบบาทนะครับ ส่วนเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ แปดสิบบาท <laughs> นึกนึกเยอะ นึกนานนะครับเนาะ เมื่อกี้นั่งคิดนานอยู่อ่ะมาต้นแรกนะครับ เทพเทวฤทธิ์นี่ เทพเทวฤทธิ์ป้ายสวยๆนี่ครับ ต้นที่หนึ่งครับ เทพเทวฤทธิ์ไปดูต้นแม่ไหม ต้องไปดูนะครับเนาะต้องไปดูต้นแม่ ไม่งั้นไม่ได้อะ คือบางท่านก็นึกภาพไม่ออก เอ้ย โตมามันจะเป็นยังไงอะเทพเทวฤทธิ์นะครับ นี่ นี่ครับผม เทพเทวฤทธิ์ต้นแม่นะครับ เป็นแบบนี้ ผมยังไม่ได้ใส่กระถางสิบนิ้วเลยนะครับ เดี๋ยวต้องเอามาใส่กระถางสิบนิ้วนะครับ นี่ครับ เทพเทวฤทธิ์อันนี้ต้นแม่ อันนี้ต้นลูก นี่ดูเหมือนกันไหม <laughs> คล้ายกันเลยนะครับเนาะนี่ต้นลูก นี่ต้นแม่นะครับ สวย เทพเทวฤทธิ์อะสวยครับ เป็นบอนที่แบบน่าเก็บสะสมอะปิดก่อนปิดก่อน เดี๋ยวค่อยมาบอกราคานะครับเนาะขออนุญาตปิดก่อน อุ้ยอันนี้ต้นอะไรเนี่ยทุกท่าน ออกมาดำพืชเลย ขอแง้มดูก่อน <laughs> บอนสีอะไรไม่รู้ ไว้นอกตู้นะครับ ออกมานี่ก้านดำพึบเลย เออ เดี๋ยวขอคลี่ใบดูก่อน โอ้ อะไรไม่รู้ แต่ดำพึบเลย <laughs> เอาปะ ไปขายบอนสีกันต่อแล้วครับ นอกเรื่องนานแล้ว <laughs> นอกเรื่องนานเลยอะมา บอนสีต้นที่หนึ่งเทพเทวฤทธิ์นะครับ เทพเทวฤทธิ์ต้นนี้นะครับ ขอที่ราคา เจ็ดสิบบาทนะครับนี่ต้นแรกเปิดมาเจ็ดสิบบาทเลยถูกๆ ต่อไปครับเป็นบอนกาบ นี่วรัญญานะครับชื่อเพราะเนาะ เป็นชื่อใครก็ไม่รู้อ่ะใครชื่อวรัญญานี่โชคดีด้วย มีบอนสีที่ชื่อวรัญญาด้วยนะครับนี่บอนกาบนะครับอันนี้เป็นกาบ กาบแบบ กาบเหมือนผักกาดแก้วอ่ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับเนาะ อ่ะ บอนกาบวรัญญานะครับต้นละหกสิบบาทนะครับอันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ กาบวรัญญาดูสีครับสวยๆเลย ต้นที่หนึ่งหกสิบบาท ต่อไปบอนกาบวรัญญานะครับต้นที่สองนะครับนี่ เดี๋ยวผม จัดแจงก่อนนี่สีสวยๆเลยนะครับ เห็นไหมเป็นบอนกาบนะครับนี่ กาบเหมือนไอ้ผักสลัดผักกาดแก้วนะครับคล้ายๆแบบนั้นเลย หกสิบบาทนะครับกาบวรัญญาต้นที่สอง นี่ครับวรัญญามีสองต้นนะครับต่อไปครับ ชมพูทวีป โอ้ อันนี้มาเป็นพุ่มเลย มีกี่ต้นวะเนี่ยหนึ่ง สองสามมีสามต้นครับทุกท่าน นี่ชมพูทวีปมีสามต้น เป็นพุ่มเลย สวยๆ ดูรากโอ้โหทะลุกระถางงามๆเลยนะครับเนาะ ชมพูทวีปกระถางนี้นะครับสามต้นนะครับขอในราคา แปดสิบบาทนะครับเออมันมีสามต้นเนาะ ชมพูทวีปดู โอ้ป้ายสวยด้วยนี่ นี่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  หลอดใหม่ออกมานี่ก็แดงนี่ <laughs> สวยๆเลยนี่ <laughs> แปดสิบบาทนะครับชมพูทวีป อ่า ต่อไปครับสิบหมื่น มาอีกแล้ว <laughs> ทยอยขายอ่ะสิบหมื่นนะทุกท่าน สิบหมื่นนี่ผมจะทยอยขายนะครับเพราะว่า มันโตไม่ทันกันนะครับเนาะ ก็เป็นชุดๆไปนะครับรอบนี้มีสองต้นสิบหมื่น ต้นละหกสิบบาทนะครับนี่ กระดูกสวยงามนะครับ ปลายปลายใบก็เป็นสีออกชมพูแดงๆนะครับเนาะ ชมพู ยังไงอะพาสเทลหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> รู้จักแต่พาสต้า <laughs> อันนั้นมันเส้นพาสต้าเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วแหมเบิดชัยก็นะนี่สีพาสเทลนะครับ นี่ต้นละหกสิบบาทครับสิบหมื่นต้นที่หนึ่งครับ ต่อไปสิบหมื่นต้นที่สองครับ นี่หกสิบบาท สไตล์เบิดชัยก็ขายไปคุยไปนะครับเนาะ <laughs> ไม่ค่อยมีเนื้อมีแต่น้ำ <laughs> น้ำเยอะกว่าเนื้อนะครับเนาะอ่ะ สิบหมื่นต้นที่สองครับนี่ถ้าใบอ่อนๆนี่มันจะไม่กัดสีนี่นี่เริ่มกัดสีละ ต้นละหกสิบบาท ต่อไปเป็น นี่ครับบอนสีที่ชื่อแบบว่า ชื่อโหดๆหน่อย องคุลีมานนี่ กัดสีมาแล้วเดี๋ยวผมขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูนะครับองคุลีมาน นี่สวยนะองคุลีมาน ก้านจะดำออกดำๆแล้วก็ตรงกลางจะออกเป็นสีแดง ใบถ้าแก่จริงๆจะออกดำๆนะครับคือแบบไม่ใช่ว่าดำขึ้นนะ ออกแบบคลึ้มๆอ่ะ twilight twilight หน่อยนะครับ ก็ เป็นเอกลักษณ์ขององคุลีมานแหละออกทะมึนทะมึนออกเทาๆนะครับเนาะประมาณนั้น นี่ครับองคุลีมานมีสองต้นนะครับ ต้นใหญ่ๆเลยทุกท่านกัดสีมาแล้วนะครับนี่ องคุลีมานต้นละห้าสิบบาทนะครับ นี่ต้นใหญ่ๆเลยองคุลีมาน ต้นที่หนึ่งนะครับ ห้าสิบบาทครับทุกท่านบอนเก่านะองคุลีมานอะ องคุลีมานบอนเก่านี่ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองก็สวยนี่กัดสีมาแล้วครับนี่ องคุลีมาน ต้นที่สองนะครับเนาะ ชื่อนี่เป็นแบบ ตับพุทธประวัติตับพุทธประวัติองคุลีมานเนาะ ก็ไปดูได้นะครับเรื่องเล่าขององคุลีมาน ไล่ตัดนิ้วเขาเพราะว่าโดนคำสอนผิดๆมาจากคนจริงๆเขาเป็นคนดีนะครับองคุลีมานแต่เขาโดนสอนจากคนคนผิดๆนะครับเขาก็เลย เอ่อเชื่อคนที่ คนคนผิดนะครับเชื่อคนผิดคิดว่ามันถูกก็เลยไปทำนี่ <laughs> พุทธศาสนาเกรดสี่นะผมอ่ะ <laughs> อ่ะต้นที่สองครับ องคุลีมานต้นละห้าสิบบาทเนาะ ต่อไปตุ๊กตุ๊กแกนะครับตุ๊กแกก้านดำตุ๊กแกก้านดำเขายังขายกันแพงอยู่นะครับตุ๊กแกก้านดำ อ่าสำหรับเบิดชัยขอต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับตุ๊กแกก้านดำนี่นี่ก้านดำเลยนี่ครับมีลายมาแล้วตุ๊กแกนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยนะครับตุ๊กแกขอหนึ่งร้อยบาทเองนะครับ มีต้นเดียวด้วยสินี่ ต่อไปนางรากสด นี่รากสดต้นนี้ก็ป้ายมาแล้วนี่ไง นี่สองใบ รากสดต้นนี้ ขอที่ราคาหกสิบบาทนะครับนี่รากสดนางรากสดหกสิบบาท สวยๆเลยนะครับเนาะป้ายแดงมาแล้วนะครับ อ่าต่อไปครับผม ยอดมงกุฎ <laughs> ยอดมงกุฎ นี่ครับด่างสวยๆเลย ยอดมงกุฎด่าง ยอดมงกุฎต้นนี้หกสิบบาทนะครับ ยอดมงกุฎหกสิบบาทเนาะ นี่ครับ วันนี้ก็ขายไม่ค่อยเยอะนะครับ ทุกท่าน ขายบอนสีก็ขายน้อยๆนะครับ ก็โดนด่าทุกไลฟ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่โดนด่า ไม่ใช่ด่าหรอก เอฟ ซี บ่น ทำไมไม่ขายเยอะๆ <laughs> เนาะก็เป็นสไตล์ <laughs> มันเป็นเอกลักษณ์ มันเป็น character ของเบิดชัยนะครับ ประมาณนี้ หกสิบบาทครับ ยอดมงกุฎ ต้นสุดท้ายของวันนี้จ้า นี่เลยครับ เยี่ยมตะวัน นี่ อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน <laughs> อันนั้นมันทุ่งแสงตะวัน อันนี้เยี่ยมตะวันนะครับ หนึ่งร้อยบาทครับผม บอนเก่าบอนป้ายสวยๆเลยนะครับ เยี่ยมตะวัน หนึ่งร้อยบาทต้นนี้ เอาละครับ วันนี้ก็หมดลึงแล้วนะครับ สำหรับบอนสีของเบิดชัยก็มี ประมาณนี้นะครับทุกท่าน มีไม่เยอะ อุ๊ย <laughs> มีไม่เยอะ มีน้อยนะครับ มีน้อย มีน้อยไม่ค่อยคุณภาพ <laughs> ล้อเล่นหน้าสวยๆนะครับเนาะ มีน้อยแต่ก็โอเคนะครับ เอาละครับ ท่านไหนสนใจบอนสีก็ทักแชท ทักเฟซ ทักไลน์มาได้ตรงนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเบิดชัยจะทำการรีบตอบให้ ท่านไหนที่ไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับ ท่านไหนที่คิดว่าไหวก็เหมาหมดนี่เลยนะครับ <laughs> เอาละครับ วันนี้เบิดชัยลากันไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเลี้ยงบอนสีนะครับ สวัสดีครับ